สีเหลือง yellow มะม่วง mango แฮ่เป็นไงจัดไปหนึ่งตับ <laughs> และนี่จะเป็นเมนูเครื่องดื่มกับขนมของทางร้านนี้เพื่อนๆโดยวันนี้เราจะอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น G กับร้าน yenlyyours โดยร้านนี้นะเพื่อนๆเขาจะนำมะม่วงไทยมาพัฒนาแล้วก็สร้างมูลค่าให้มีมูลค่ายิ่งขึ้น รวมถึงเป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนมะม่วงให้มีรายได้ที่ยั่งยืนอีกด้วย โดยพันธุ์มะม่วงที่ร้านนี้เขาใช้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเลยนะ โดยเรียกได้ว่า import มาจากพี่น้องเกษตรกรชาวไทยเลย บอกเลยว่าหวานหวานหอมๆเลย และนี่จะเป็นเมนูต่างๆเขาไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงดอกกุหลาบ และนี่จะเป็นเมนู signature ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะกะลองโมจิชีสทาร์ตรวมถึงเครื่องดื่มต่างๆที่รังสรรค์จากมะม่วง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านของเขานะเพื่อนๆเลยนี่จะเป็นโฉมเก่าก่อนที่จะปรับปรุงแล้วก็ย้ายที่ที่ใหม่ เดี๋ยวเราจะมีรูปขึ้นให้ โดยที่ใหม่เนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ตรงที่ชั้น G เหมือนเดิมเลยแหละ แต่อยู่ตรงข้ามกับร้าน B2S โดยจะเปิดให้บริการเวลา 10โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มของทุกวัน โดยมีบริการ food delivery ด้วยถึง 5 เจ้าชื่อดังเลยนะ โดยทางร้านเขาเนี่ยมีถึง 16 สาขาเลย เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ รวมถึงมีช่องทางการติดต่อต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram และนี่ก็จะเป็นเหมือนรางวัลการันตีว่าเขาเป็นร้านที่ได้รับความนิยมและอร่อยนะเพื่อน และนี่ก็จะเป็นกล่องเหมือนแบบ feel แบบสามารถให้ทางร้านเนี่ยเขาจัด snack box ได้ และนี่เรากำลังถ่ายก็จะเป็นเมนูต่างๆนะเพื่อน มีราคาแปะไว้เลย ตัวราคาก็ไม่ได้สูงมากนี่อาทิเช่นอย่างตัวโมจิเนี่ยตกชิ้นละ 29 บาทเท่านั้นเพื่อนๆ โดยมีเมนูต่างๆมากมาย สาวกมะม่วง ห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ <laughs> และเดี๋ยวต่อไปนะ เราก็จะสั่งหนึ่งเมนูมากิน รอดูได้เลย นี่เขากำลังหั่นมะม่วงสดๆให้เราเลย โดยเมนูที่เราสั่งเนี่ยก็จะเป็น T2 ครีมมะม่วงสาคูนมสดนะเพื่อนๆนี่ชามใหญ่ๆโตๆเลยนี่เดี๋ยวเราจะคุยให้ดูว่าเขามีอะไรบ้างนี่สาคูแน่น ๆ ตัวครีมตัวเนื้อมะม่วง นมสดหอมอร่อยมากไปลุย